ครับสวัสดีครับ วันนี้น้าชัยจะมาสาธิต การเพาะ กล้าพริกเหลืองอินโดนะฮะ ที่ออกมาแล้วต้นอวบอันน่าปลูกฮะ วันนี้ก็ง่ายๆครับ ก็เตรียม นะฮะมีแค่นี้เอง นะครับ ดินมอส ดินเพาะกล้านะฮะดินเพาะกล้าโดยเฉพาะซื้อมาเป็นถุงนะสามร้อยกว่าบาทเองนะครับ เดี๋ยวดูว่าได้กี่แผงนะฮะต่อหนึ่งถุง นะครับ ก็จะมีแป้งเด็ก แป้ง เราทาตัวนี่แหละฮะแล้วก็ซองพริก แล้วก็ จะเป็นกระแผงเพาะ ช่องละร้อยห้ารู นะครับ เรามาดูกันครับว่าจะทำอย่างไรนะฮะ เราก็ฉีก ดินเพาะนี่ไปนะฮะ โรย นะฮะ ง่ายๆนะครับ โรยเลย นะฮะ โรยตรงกลางก็ได้ฮะแล้วเดี๋ยวค่อยเกลี่ยเอา นะฮะ ง่ายๆครับ นะครับ โรยนะฮะแล้วก็เขี่ย นะครับ เขี่ยดิน นะฮะ เขี่ยดิน ให้เข้ารูให้หมด นะฮะ เขี่ยดิน นะฮะ ให้พอประ พอเสมอเสมอ กับรู ที่นั่นไว้นะฮะ ง่ายๆครับ มันก็จะได้งอกดีนะฮะ บางท่านนี่เอ๊ะเอาไปแล้วทำไมถึงไม่งอกนะฮะ อ่า ก็อย่าไปเอาดินดิน หลังบ้านนะฮะ ดินข้างบ้านไม่เอานะฮะ มันไม่พร้อมนะฮะที่จะ เอาไว้เพาะกล้ามันหนัก นะฮะ อันนี้มันเบา ผสมแล้วนะฮะ เราใช้มือตบๆหน่อยนึง เห็นไหมฮะ ตบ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  อ่า พอได้ปริมาณแบบนี้แล้วนะฮะ เราก็ใช้ อันนี้เลยครับ แผงนี้เลยนะฮะ ทำเป็นอาวุธของเรา นะฮะ วางให้ตรงกัน นะฮะให้ตรงรูเลย นะครับ วางให้ตรงรูเลย นะฮะ ตรงยังครับ ตรงแล้วเราก็ ตรงแล้วเราก็กดเบาๆนะฮะ เบาๆนะครับ อ่า กดเบาๆนะฮะ อ่า กดเบาๆเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็ชักขึ้น นะครับแค่นี้เอง นะดูว่ามันจะลึกประมาณสักอ่าครึ่งหนึ่งหรือสามส่วนเท่านั้นนะครับอย่าลึกเยอะเกิน นะเราสังเกตแล้ว นะฮะ เราสังเกตแล้วว่ามันลึก พอดีพอดีนะฮะ อ่า ใช้เขาเรียกว่าใช้ ใช้นิ้วนิ้วเบิ้ล หลุมที่ยังไม่ชัดเจน นะฮะ อ่าตื้นน้อยหน่อยอะไรแบบนี้ประมาณนี้ฮะ อ่า แล้วก็แกะซอง อันนี้แช่เย็นไว้หนึ่งคืนแล้วครับ แช่เย็น แช่แช่ห้อง ห้องอ่าห้องแช่ผักนะฮะ อ่าใช้ไว้อ่าแช่ไว้เป็นปีก็ไม่เป็นไรนะฮะพริกเหลืองอินโดอ่าสายพันธุ์ เอ เอส ของน้าชัยนะฮะ ไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะฮะก็แค่แช่ห้อง อ่า ห้องแช่ผักนะฮะเราก็แกะออกมานะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นะฮะ ของน้าชัยตัดสารพันธุกรรมเรียบร้อยนะฮะ ใครไปเก็บจากต้นก็ เอาไปปลูกก็มีแต่ใบไม่ดกเหมือน เห <laughs> มือนที่น้าชัยอ่านั่นแล้วนะฮะ อ่า นี่เราก็ใส่แบบนี้ฮะภาชนะ แล้วก็เทใส่ลงไปเลยนะครับ เทใส่ในซองนี้มีอยู่ สี่พัน ฝ่าเมล็ดนะฮะ ซองละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เห็นไหมครับ แถมไปให้แล้วแล้วก็เอาแป้ง เด็กแคร์นี่นะฮะกลัวมันติดมือ ตอนเวลาเราแช่ตู้เย็นนะฮะ แช่ไว้ อาทิตย์สองอาทิตย์เดือนสองเดือน นะฮะมันก็ จะนั่น นะฮะมันจะติดกัน เราก็มาคลุกแบบนี้มันก็หยิบง่ายเห็นไหม หยิบง่าย นะฮะ ใครมียาฆ่ามดก็ใส่ไปด้วยก็ได้นะฮะ แล้วก็หยิบใส่ ดิบๆเลยนะฮะ สองเม็ดสองเม็ดพอนะฮะ หลุมละสองเม็ดสองเม็ดพอ นะครับ ใส่อย่างนี้อย่างนี้ นะฮะ อ่า ใส่อย่างนี้นะฮะ ต้องใส่ใส่เยอะนะฮะ นะครับ ทีนี้ใจก็โรยเลย <laughs> เม็ดเยอะนะฮะ ก็ใส่ไป นะฮะช่องละสองเม็ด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 นะฮะ นะครับ ช่องละสองเม็ดสองเม็ด เห็นไหม ช่องละสองเม็ดสองเม็ด นะครับ ช่องละสองเม็ดสองเม็ดสองเม็ด ครับ สองเม็ดสองเม็ดนะฮะ น้าชัยใส่ใส่เผื่อนะใส่เผื่อไว้ นะเม็ดเยอะก็ใส่ได้นะฮะไม่เป็นไร นะครับ แล้วก็เช็คดูให้ดีนะฮะ ครบหลุมละสองเม็ดแล้ว นะครับ แล้วก็ดินฮะ ดินโรยทับเลยฮะ นะครับ ดินโรยทับเลย ครับ ไม่ต้องแช่น้ำนะฮะ ทำแบบจิ้มสดกันไปเลย ครับ แค่นี้เองนะฮะแล้วก็เกลี่ย นะฮะเกลี่ย ให้เสมอ นะฮะ พร้อมที่จะเอาไปรดน้ำ นะฮะแล้วก็เรียง เรียงไว้ใน ซ้อนกันนะฮะแล้วก็เอาผ้ายางปิดอบไว้ประมาณสักสี่วัน นะฮะมือตบๆหน่อยหนึ่ง นะฮะอย่าให้เม็ดมันกระเด็น นะฮะ แล้วก็รดน้ำเท่านั้นเองครับ รดน้ำ รดน้ำให้ชุ่มเลย แล้วจะเอาเอาไปเรียงซ้อนกันแล้วก็เอาผ้ายางใส หรือผ้ายางอะไรก็ได้ปิดอย่าให้อากาศมันเข้า นะครับ อากาศมันเข้าประมาณสี่วัน แล้วก็เอาไปไว้ในกลางแจ้ง หรือ ใต้ผ้ายาง ใสที่กันฝนได้แล้วก็ผ้าสแลมกันแดดได้ แค่นั้นเองรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นนะฮะ มันก็จะงอกอย่างนี้ฮะ นี่ครับมันก็จะงอกแบบนี้เลย นะครับ ง่ายไหมฮะ ตอนสวยอวบอันนะฮะแค่นี้เองครับ เคล็ดลับดีๆนะฮะจากน้าชัยวันนี้ นะครับ ขอให้ทุกท่านสงสัยอะไรนะฮะทักมาที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า เบอร์ไลน์ปรึกษา ในการเพาะพริกเหลืองอินโดได้ครับ สวัสดีครับ